โชคดีนะที่มีคนจ่ายให้อะ
ตำแหน่งของเธอเนี่ยไม่เหมาะกับงานของเรา
มันสองมาตรฐานชัดๆเลยอะ
ผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่อ่อนแอ
ต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วยนะคะ
ถ้าเขาไม่รู้สึกอายก็ปล่อยเขาไปซะ
ไม่มีเงินอ่ะวันหลังอ่ะไม่ต้องมากินข้าวนอกบ้านนะ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีเงินหรอกนะคะแต่ว่าเงินในบัญชีเนี่ยมันไม่มีเลยสักบาทงั้นฉันขอจ่ายเงินสดได้ไหมคะ
พูดแบบเนี้ยจะมาหลอกกินฟรีใช่ไหม
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยฉันให้แบงค์พันคุณไปแล้วแต่คุณก็ไม่เอาอ่ะแล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
สมัยเนี้ยใครเขาใช้เงินสดกันเอาแบงค์ปลอมมาจ่ายหรือเปล่าไม่รับหรอก
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าไม่รับเงินสดถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
นี่เธออย่ามาพูดมั่วซั่วนะ ฉันไม่กลัวหรอกเว้ย
ใจเย็นก่อนนะคะ งั้นฉันมาจ่ายวันหลังได้ไหมคะ
ไม่ได้ กินวันนี้จะมาจ่ายวันหลังได้ไง มุกแบบนี้ใช้กับฉันไม่ได้หรอก
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงคุณเองนะคะ พ่อค้าคะสองชามนี้เท่าไหร่คะ เดี๋ยวฉันจะจ่ายเอง
100 บาท โชคดีนะที่มีคนจ่ายให้อ่ะ
นี่ค่ะ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คือว่าช่วงนี้เนี่ยฉันไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเลย แล้วเงินในบัญชีเนี่ยก็ไม่มีเลยสักบาท ฉันทำคุณเดือดร้อนไปด้วยเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ใช่ความผิดของคุณซะหน่อย ร้านนี้ต่างหากที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา คุณก็เลยเจอแจ็คพอตอะค่ะ
อ้าวนางนี่อยู่ดีๆมาว่าร้านฉันได้ไงฮะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
เอาน้ำเย็นๆมาสักแก้วสิ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ อ้าว เจอกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ ดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะคะ
<coughs> ชื่อดาเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่งงานเลยยังล่ะ
คุณคะ ฉันว่าคำถามนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับที่ฉันมาสัมภาษณ์งานในวันนี้เลยนะคะ
ฉันสัมภาษณ์งานเธอเนี่ยเธอมีหน้าที่แค่ตอบนะ แล้วงานเนี่ยอยากได้อยู่ไหม
อยากได้ค่ะ ฉันแต่งงานแล้วค่ะ
แล้วมีลูกหรือยังล่ะมีกี่คน
ฉันมีลูก2 คนค่ะ ลูกคนแรกอายุ3 ขวบ ลูกคนที่2อายุ1 ขวบค่ะ
งั้นเธอคงหยุดทำงานมานานเลยสินะ
อ๋อ ปกติฉันทำงานแม่บ้านดูแลครอบครัวที่บ้านค่ะ แต่ว่าฉันไม่เคยทำงานในออฟฟิศแบบนี้มาก่อนเลย
ขอโทษด้วยนะ ตำแหน่งของเธอเนี่ยไม่เหมาะกับงานของเรา กลับบ้านไปได้ละ
นี่มันอะไรกันคะ คุณถามคำถามฉันแค่ไม่กี่คำถามอะแต่คุณก็ตัดสินแล้วว่าฉันเนี่ยไม่เหมาะกับงานนี้ ฉันขอถามอะไรหน่อยสิคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณก็สัมภาษณ์คนอื่นแบบนี้เหรอคะ
แต่ละคนเนี่ยก็มีความสามารถแตกต่างกันเธอบอกเองนี่ว่าเธอเป็นแม่บ้านและเธอเนี่ยมีความสามารถอะไร แล้วจะให้ฉันทดสอบงานเธอยังไงล่ะ จะให้ซักผ้าไม่ก็ทำอาหารให้งั้นเหรอ <laughs> นี่ ฉันต้องการผู้ชายที่มีแรงแล้วก็มีสมอง
แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสองมาตรฐานชัดๆเลยอะ
สองมาตรฐานงั้นเหรอที่ฉันพูดเนี่ยมันคือความจริง ผู้หญิงอ่ะเป็นเพศที่อ่อนแอ ไหนจะลาป่วยไหนจะลาคลอดลูกไหนจะลูกป่วยอีก ปัญหาไม่ซ้ำในแต่ละวัน ไป กลับไปได้ละเสียเวลา
ผู้จัดการคะ ฉันว่าผู้จัดการเนี่ยต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้ผู้จัดการดูถูกผู้หญิงเรื่องการทำงานนะคะ นี่ค่ะฉันอัดคลิปไว้หมดแล้วนะคะหรือว่าผู้จัดการเนี่ยจะให้ฉันโพสต์ลงในโซเชียลดีคะ
ฉันละเบื่อจริง ที่ไหนมีผู้หญิงที่นั่นเนี่ยมีแต่ปัญหา
สรุปผู้จัดการจะเอายังไงคะ
เธอพูดเองใช่ไหมว่าเธอเนี่ยมีความสามารถ ได้ งั้นก็เอารายงานเนี่ยไปทำให้ฉันดู ถ้าพวกเธอสองคนเนี่ยทำไม่เสร็จหรือทำไม่ได้ดั่งใจฉันแล้วก็ เตรียมตัวใส่หัวออกจากบริษัทนี้ได้เลย
คุณไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวรายงานเนี่ยฉันจะช่วยคุณทำเองค่ะ
นี่ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ฉันทำให้เธอลำบากใจอีกแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันเต็มใจ แล้วถ้างานตรงไหนที่เธอไม่เข้าใจเนี่ยบอกฉันได้เลยนะเดี๋ยวฉันช่วยสอนให้
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ดา เมื่อวานอ่ะฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันเนี่ยเผลอหลับแล้วไม่ได้ช่วยงานเธอเลยอ่ะ อ๋องั้นเอางี้นะ นี่เป็นโครงการเก่าที่ฉันเคยทำแต่ฉันเนี่ยแก้ให้เรียบร้อยแล้วนะเธอเอาวันเนี้ยไปส่งให้เขาก่อนละกัน
ไม่เป็นไรหรอก เธอไม่ต้องคิดมากหรอกนะ งานที่ผู้จัดการสั่งให้ฉันทำเนี่ย ฉันทำเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
นี่เดี๋ยวให้ดู เป็นไงบ้าง
โหเก่งมากเลยอ่ะ
เอามาสิ ไหนฉันขอดูหน่อย เฮ้ย นี่มันทำคนเดียวจริงๆเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย งานโครงการที่เธอทำเนี่ยฉันขอเก็บไว้ก่อนละกัน
เขาทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ นี่เขากำลังขโมยงานของเธอเพื่อไปเป็นของตัวเองชัดๆอ่ะ
ช่างเขาเถอะ ถ้าเขาไม่รู้สึกอาย ก็ปล่อยเขาไปซะ
ฉันชอบแผนงานนี้มากเลยนะคะ แต่ฉันอยากให้คุณเนี่ยอธิบายวัสดุในโครงการนี้ให้ฉันฟังอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ อ๋อ ฉันลืมถามไป โครงการนี้เนี่ยคุณเป็นคนทำทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เออ ครับท่านประธาน ส่วนวัสดุที่ใช้เนี่ย ผม
ยังไงคะ ฉันรอฟังอยู่นะคะ
ฉันเนี่ยจะคอยดูว่าคนที่ขโมยผลงานของคนอื่นไปเนี่ยจะอธิบายว่ายังไง
คือ
งั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยขออธิบายงานนี้ต่อเองนะคะ
เชิญค่ะ
แผนงานนี้เนี่ยฉันเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองค่ะ
ฉันต้องขอบคุณคุณหม่องมากนะคะที่สนใจแล้วก็ร่วมงานกับเรา
ครับ
ขอบคุณค่ะ สรุปแล้วเนี่ยแผนงานนี้เป็นของเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านประธานครับอย่าไปเชื่อยายนี่นะครับยายเนี่ยเป็นแค่แม่บ้านอยู่บ้านเนี่ยเลี้ยงแต่ลูกนะครับมันทำอะไรไม่เป็นหรอก ไอเดียเนี้ยมันคิดไม่ได้หรอกครับ
แก้ตัวหน้าด้านๆหลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ยยังจะแถอีกเหรอ
พอได้ละ คุณรู้ไหมคะว่าสิ่งที่คุณทำไปเมื่อกี้เนี่ยทำให้ฉันขายหน้ามาก อ๋อ ดาพี่ต้องขอบใจเธอมากนะ ที่มาช่วยพี่ไว้อะ
ค่ะ
อะไรนะคะ พี่งั้นเหรอ
อย่าบอกนะครับ ว่ายายแม่บ้านเนี่ยเป็นน้องสาวของท่านประธาน
เปล่าหรอกค่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยเป็นน้องสะใภ้ของพี่หลิว สามีของฉันเนี่ยอยากให้ฉันมาช่วยงานที่บริษัท และฉันก็ไม่อยากใช้เส้นสายด้วย ฉันก็เลยเข้ามาสมัครงานเหมือนพนักงานทั่วไป แต่ฉันก็ไม่อยากจะคิดเลยนะ ว่าบุคลากรที่นี่เนี่ยจะทำดีเอาหน้าและขี้ขโมยแบบเนี้ย ฉันต้องขอบใจเธอมากเลยนะ ที่ช่วยฉันทุกอย่างเลยอะ เดี๋ยวฉันจะบอกพี่หลิวเนี่ยช่วยปรับฐานเงินเดือนให้เธอเพื่อเป็นการตอบแทนนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเนี่ยลาออกเองครับเรื่องพวกเนี้ยจะได้จบไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันว่า คุณน่ะ ไม่ต้องลาออกแล้วนะคะ เพราะว่าฉัน ไล่ออก